มาต่อที่ สอง คู่นี้นะครับเพื่อนครับ Apex Beat สองจุดศูนย์ แบรนด์ไทยนะครับ และขอเทียบกับ นี่ Saucony Endorphin Pro รุ่นที่ สี่ นะครับ มามาไล่กันนะครับ ว่า สอง คู่นี้ต่างกันยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นทั้ง สอง คู่นี้เป็นรองเท้า racing เหมือนกัน ผมเทียบรองเท้า racing เหมือนกัน ไม่ต่างกันนะครับ หน้าผ้าบางเหมือนกันไหม เราเห็นด้านในเหมือนกันเลยใช่ไหมนะฝั่งนี้ก็เป็นผ้า mesh โปร่งนะครับ อันนี้ก็เป็น mesh เหมือนกันนะครับ แต่จะมีเคลือบ ที พี ยู เข้าไปหน่อยหนึ่ง ก็จะไม่ต่างกันเลยฮะหน้าผ้าเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ต่อมาความสูงของโฟมเป็นยังไงบ้างนะครับ โฟม คู่นี้ สี่สิบ สามสิบสอง drop อยู่ที่ แปด นะครับ ส้นเท้าสูง สี่สิบ หน้าเท้าสูง สามสิบสอง drop แปด ส่วน Endorphin Pro รุ่นที่ สี่ นะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบเก้าจุดห้า หน้าเท้าสูง สามสิบเอ็ดจุดห้า drop อยู่ที่ แปด ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ไม่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ครับ น้ำหนักเป็นยังไงบ้าง สิบ ยู เอส เท่ากัน สิบ ยู เอส เท่ากันนะครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กรัม ส่วน Apex สองร้อยเจ็ด กรัม นี่ทำน้ำหนักได้ดีนะครับ ต่างกันเกือบ ยี่สิบ กรัมเลยนะ โอเคนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ตัวโฟมบ้างนะครับ โฟมของ Endorphin Pro รุ่นที่ สี่ นะครับ ใช้ Power Run พี บี นะ Power Run พี บี นะครับ และมี Power Run เอช จี ผสมอยู่ด้วยนะครับ อยู่ที่บริเวณด้านบน ชั้นบนจะเป็น Power Run เอช จี ซึ่งจะอยู่ในตัวท็อป Endorphin Elite นะครับ และเป็น Power Run พี บี ที่อยู่ด้านล่าง ดีไซน์หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ ส่วนของ Apex Beat นะครับ จะใช้ S Plus Power ทั้งคู่มีแผ่นคาร์บอนเหมือนกันแต่แดนนี่มีแผ่นคาร์บอนเหมือนกันเห็นไหม เจาะตรงกลางเหมือนกันด้วย <laughs> ต่อมานะครับเรื่องของราคากันบ้างนะครับ Apex Beat Swift สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนของ Endorphin Pro รุ่นที่ สี่ อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ต่างกันอยู่ที่ สามพัน นะ ถ้าเพื่อนๆลองกดในพวกแอปพลิเคชัน Marketplace ต่างๆนะครับ ก็อาจจะได้ส่วนลดที่ดีกว่านี้ อาจจะเหลือสัก สามพันเก้าร้อย แล้วก็คู่นี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าพันเก้าร้อย แถวๆนี้แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ลองไปดูกันละกัน อยู่ที่จังหวะการใช้โค้ดของแต่ละคนด้วยครับ เดี๋ยวไปฟังผมนะครับ ใส่ สอง คู่นี้เปรียบเทียบกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เชิญครับ
ถ้าเทียบกับสองคู่นี้ไม่พูดราคานะครับ เพราะว่าราคาต่างกันค่อนข้างเยอะ Endorphin Pro สี่ นะครับ ผมใส่อยู่ที่เท้าซ้ายนะครับ ส่วนของ Apex Beat Swift ใส่ที่เท้าขวา การสวมใส่เป็นอย่างไรบ้าง สองคู่นี้ สิบ ยู เอส เท่ากันนะครับ ใส่สบายทั้งคู่นะ แต่ผมคิดว่าเท้าขวาผมที่ใส่ Apex Beat Swift อยู่ตอนนี้เนี่ย ใส่แล้วสบายกว่านะ ดูโล่งกว่านะครับ บริเวณหลังเท้าเนี่ยดูโล่งกว่า ฝั่ง Endorphin Pro สี่ เนี่ยกระชับกว่า ภาพรวมการสวมใส่ไม่ต่างกันมาก ใส่แล้วโอเคดีทั้งคู่ วิ่งแล้วติดเท้าทั้งคู่ ผมเทสมาแล้วทั้งคู่นะครับ โอเคหมด ต่อมาเรื่องของโฟม โฟมนะครับ โฟม S Plus Power ของ Apex Beat Swift เนี่ย character มันชัดนุ่ม ยุบตัวลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วตอบสนองเด้งกลับ character เขาเป็นแบบนี้ ส่วนของ Endorphin Pro สี่ เนี่ย character จะเป็นแบบนวลแน่นนะครับ มีตอบสนองตามมา ไม่ได้นุ่มยุบแต่เป็นนวลแน่นนะครับ แล้วก็มีตอบสนองตามมาด้วย character สองฝั่งนี่ต่างกันนะครับ พอเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย มันจะเห็นความชัดเจนที่ที่เรื่องของความมั่นคงเลยนะ อันนี้ย้ำเพื่อนๆ เพราะว่าโฟมของ Apex Beat Swift เนี่ยมันนุ่มและมันยุบตัวลงไปก่อนที่มันจะตอบสนองเด้งกลับมา ซึ่งหลายๆคนถ้าชอบ character แบบนี้นะ ชอบที่มันเด้งแรงๆ นุ่มๆนะ ก็จะชอบ Apex Beat เลยนะ แต่มันแลกมากับความมั่นคงที่เวลาที่เราวิ่งโดยใส่โฟม ใส่รองเท้าที่มันมีโฟมนุ่มยุบเด้งแบบนี้ มันต้องโฟกัสการลงเท้าดีๆนะครับ และมันจะเอ่อเราจะถูกบังคับให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะถูกบังคับให้แบบต้องต้องเกร็งมันหน่อยอ่ะเออเพราะเรากลัวรองเท้ามันดิ้น กลัวมันดิ้นไปดิ้นมา มันลงแล้วมันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับเอ่อผมไม่ได้เรียกว่าไม่เต็ม มันลงได้เต็มเต็มเท้าแหละ เพียงแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมันมีความมันพอมันยุบเข้าไปเราจะเกร็งให้มันเกร็งเท้าให้มันนิดนึงอ่ะเออถ้าใครเคยใส่รองเท้าแบบนุ่มๆมากๆจะรู้เลยว่า เวลาเราวิ่งมันสนุกนะ มันวิ่งดี มันนุ่มสบาย มันสนุก มันเด้งด้วย มันเป็น feel ที่ผมว่าหลายๆคนอยากได้แบบนี้แหละ นุ่มๆเด้งๆนะ แต่มันก็แลกกันมากับเรื่องความมั่นคง เรื่องของการใช้กล้ามเนื้อที่ต้องเกร็งเท้ามากขึ้นนะครับ ส่วนของ Endorphin Pro สี่ ก็เป็น super shoe ที่ใส่สบาย โฟมก็มีลักษณะแบบนวลๆ แน่นๆนะครับ ตอบสนองในระดับหนึ่งไม่เยอะมาก ถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้คือเทียบกับเทียบกับเอ่อ Edge Paris เนี่ย มันเค้นมันเร่งไม่ขึ้น มันเร่งเร่งขึ้นช้า แล้วมันก็พยายามจะทำให้ผม <laughs> ถอยตัวเองลงมานะมันพยายามลด คือเราพยายามเร่ง แต่รองเท้ามันก็จะรู้สึกว่าเราใส่แล้วมันสบาย มันก็จะถอยให้เราลงมา <laughs> นะครับอ๋ออันนี้ก็คือนะ มันต่างกันตรงนี้แหละนะ ที่ผมรู้สึกได้จากสองคู่นี้นะครับ ถ้าเทียบกันสองคู่นี้เนี่ย เอาเหมาะกับใครนะ คือถ้าใครชอบแบบนุ่มยุบเด้ง ก็ต้องเป็น Apex Beat แหละ คู่ที่มันมี character คล้ายๆแบบนี้ก็จะมี Rocket เอ็กซ์ สอง มีเอ่อ Nike Vaporfly ก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับ ส่วนของ Endorphin Pro สี่ เนี่ย ถ้าใครอยากได้แบบใส่สบายๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องเค้นมากนะ วิ่งแบบไหลๆนะครับ ก็ต้องเป็นคู่นี้แหละ ก็อยู่ที่เพื่อนๆก็แล้วกันนะครับ ว่าเลือกคู่ไหนดีไซน์แบบไหนนะครับ Endorphin Pro สี่ ภาษีดีหน่อยเพราะปรับดีไซน์มาใหม่แล้วทั้งหมดนะครับ ส่วน Apex Beat เนี่ยก็คือเพิ่งเปลี่ยนสีใหม่ สีที่ผมใส่ก็เป็นสีใหม่ สีขาวแล้วก็ตัดด้วยสีเขียว นะครับ โอเค ใครเป็นแฟนๆของ Apex Beat นะ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มานะครับ ส่วนใครเป็นแฟนของ Endorphin Pro สี่ คอมเมนต์บอกกันด้วยก็แล้วกันนะครับ เราไม่พูดถึงเรื่องราคานะ เพราะว่าราคามันต่างกันค่อนข้างเยอะ โอเค คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย